สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องพันมิสะไม่พลอยนะ วันนี้เราจะไปทำรั้วนะคะรั้วรอบบ้าน เวลา เวลาสาวหรือพ่อสาวไม่อยู่แล้วให้เด็กๆอยู่บ้านก็จะเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆระดับหนึ่งเนาะ ยังเหลือแต่ประตูรั้วฝั่งนู้นนะคะ ที่ เราทยอยทำไปเรื่อยๆ ถามว่า มันปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่า วันที่ไปรับพ่อกับแม่ก็ ไม่รู้ใครเดินมา เดินเข้าบ้านนะคะ ทางป่า ตรงป่าตรงนี้ค่ะ มาทางป่านี้ซึ่งไม่มีรั้ว ไม่มีที่กันนะคะพ่อ พ่อซักถอยรถไปแล้ว ไปเอาเสาลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดู พ่อศักดิ์แล้วก็คุณ คุณตาทำอะไรนะคะ อันนี้ป่าหญ้าที่โอปอ ที่ เด็กๆปลูก ลุยป่าหญ้าไปเลย หญ้ากำลังขึ้นเลย นี่ต่อหม้อ เอาไว้ผูกอาคิดือน้อยตรงนี้นะคะ หนุ่มน้อย
มันเอามันมันลงได้เหรอ
ลง ลงไม่ได้
กว้างนะพ่อ ฮะ มันกว้างไปเลย
เอาอันต้องขุดใหม่ เลย
เจาะลงหน้าก็ได้ไหม เอาตัวนี้ลงก่อนก็ได้ ลงได้ไหมนี่ ได้
เหนื่อยไหม <laughs> เห็น เห็นแต่พุง <laughs> เห็นแต่พุงนะ นะคะ ลงเสาแล้วก็ต้องไปหาไม้มาตี กัน ตรงเนี้ยหญ้าที่ปลูกกำลังขึ้นเลย เสร็จแล้วเสาร์อาทิตย์ก็จะตัดหญ้าเลาะๆนี่ออก ต้นกล้วยที่น้องจอยเอามาให้ตรงนู้นนะ เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดู เดี๋ยวไปดูกันเนาะ <laughs> ถอดเสื้อแล้ว <laughs> งัวหลุดหรือเปล่า?
พ่อลบ ปึ๊บ พอดีเลย เอาอะไรอีก พอแล้ว คนอ้วน ถกเสื้อแล้วนะทั้งทั้งที่วันนี้ลมแรงมาก ดูนะคะ เมฆฝน ดูนะ ฝนก็โปรยเม็ดตลอดนะคะ ช่วงนี้ฝนหยุดเม็ดเราก็เลยมานี่ ก็เสียงอาจจะไม่มีนะคะ เพราะเสียงแหบ <laughs> คุณ เป็นหวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นกล้วยที่น้องจอยเอามาให้นะคะ ตรงนี้ติดแล้วงามมากเลยใส่ปุ๋ย นี่นะคะ ต้นกล้วยที่ ต้นที่หนึ่ง นะติดแล้ว ต้นที่หนึ่ง แล้วก็เอา ขยะช้าง เศษใบไม้ที่ เอามาใส่เพื่อไม่ให้หญ้ามัน ขึ้น นะคะต้นที่สอง ขยำโอ้ สวย ติดแล้วงามด้วย ทำไมแตกคู่เหมือนกล้วยแฝดเลย ตรงนี้ ต่อไปนี่ค่ะ ต้นที่สามสวยงาม ช่วงนี้ก็กำลังเป็นช่วงหาต้นไม้มาลงนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นกล้วย ที่น้องจอยเอามาฝาก ตรงนี้หญ้าที่ปลูกก็ ขึ้น ไม่เสมอนะคะ เดี๋ยวจะได้ทำการซ่อมแซม วันนี้ก็เป็นวันที่มาดูการทำรั้ว รั้ว รั้วบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะได้ไปหา ไม้ไผ่มาตี นะคะ มากั้น มาดูพ่อศักดิ์ทำอะไรกับเมษา เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นู่นฟุตบอลเมษาเนาะ อะไรน่ะ
น้ำ
เอ้ามันดังดี
น้ำ
เอ้า
เลยตามสบาย
อ่ะ มาหาแม่เร็ว เอามาให้แม่มา พอ เอามา มา เอามาขอ ขอ ขอ ขอมาแม่ขอ แม่ขอนะครับ แม่ขอนะครับ พ่อบอกตามสบายเลยลูก แม่ขอครับ อันนี้คือให้เล่นไม่ได้นะคะ พอบี้บี้เข้าไปแล้วเดี๋ยวจะกลืนเข้าไปได้ พอบี้เป็นเช่นเอชิ้นเล็กๆแล้ว ออกไปเก็บฟุตบอลมาสิ นั่น ไปเอาไม้มาจากไหนอีก สุดยอดจริงๆนะเราเนี่ย ดู ไปไหน นู่นยายเอาอะไรมาให้ ยายเอาอะไรมาให้โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง สวัสดีครับปอน สวัสดีครับดูมุดหัวไป ครับก่อน แม่ครับยายไม่ให้เด้อ ไปแล้วไปแล้ว น่ะ เขานั่นแล้วใครจะไปเก็บให้หนู ยายไม่เก็บเด้อยายปวดขา เขาให้เตะนี่อ้าวนั่นเห็นไหมเห็นไหมดูดูความซน ดู
เอาเถอะบอกหัวเก็บมาให้ยาย
งัวบอก บอกงัว บอกพี่งัวเก็บมาให้หน่อย เขาให้เตะแล้วคาบทิ้งให้คนอื่นเก็บให้ อ้าวยืนมอง ใครจะเก็บให้พี่ก็ไม่อยู่พี่ไปโรงเรียนเอา ยายก็ปวดขา อืม อืม อะไรจะเอาอะไร ไม่มีอะไร คัน
เอาตัวนั้นได้อะไรน่ะ
ฮะ
คุณงัว ฮะ
เอา เอาอะไรมาเล่นโอ้ยไปเอามาจากไหน อุ้ย แต่ละคน อะไรอะพี่แก้ว ไปเอามาจากไหนบอกหน่อยสิ
เฮ้ย
ฮะ
ไปเลยไปเอามา
ไม่เอา ไม่ถอย
เฮ้ย
ไปเอาเอง
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเอามาจากไหนไม้
ดู ไม้ตรงนี้ไม่มีแล้วอีก
ตรงนี้ไม่มีไม้ พ่อเอาไว้ตรง โอ้ โยนมานี่นะ อ๋อ อ๋อก็เลยเอาไม้ไปวางไว้บนหัวแล้วมันจะอุ่นใช่ไหม <laughs> ถ้า <laughs> ถ้าพ่อไม่อยู่มีหัวแตก <laughs>
รถก็จะมันแตก
แล้วแล้วรถรถขนยานี่ก็จะไม่เหลือนะ
แต่ว่ามันมันมัน
เนี่ยใหญ่มากเลยนะไม่ใช่ท่อนเล็กๆนะท่อนเนี่ย งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาไม้ไผ่กันก่อนนะคะจะไปตัดตรงไหนเดี๋ยวเราจะ <laughs> ถ่ายให้ดูนะคะถ้ามีโอกาสถ้าฝนไม่ตก ก็ฟ้ามืดมาก